วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดกันนะครับ ไก่ทอดนะครับ มีไก่บด 1 กิโลนะครับ แล้วก็มีกระเทียม 1 หัวครึ่งนะครับ สับให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะครับ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งกรอบนะครับ แป้งกรอบ พอประมาณนะครับ โอเค ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทย 1 ช้อนชานะครับ 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันงานะครับ น้ำมันงานิดหน่อยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ถึงใส่เกลือนะครับ เกลือเราจะไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็เราจะใส่พวกซีอิ๊วด้วยนะครับ แต่ว่าซีอิ๊วเราจะไม่ใส่เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาทอดนั้นมันจะไหม้เร็วนะครับ ใส่พอหอมนะครับ 1 2 โอเค 2 เหยาะพอนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเวลาทอดแล้วมันจะไหม้เร็วนะครับ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อด้วยวุ้นเส้นนะครับ 1 ห่อตัดให้ผงให้ตัดให้ละเอียดเลยนะครับ 1 ซองเล็กนะครับ 200 กรัมนะครับ ถึงทีนี้ก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ ตามจริงถ้าจะใส่ผักลงไปก็ได้นะครับ ใส่พวกผักต้นหอมลงไปนะครับ มันก็จะเป็นสีสันหน่อย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ออกตลาดนะครับ ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็คือรีวิวไก่บดนะครับ ไก่บดที่ร้านมีขายนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นที่ร้านวิรัชก็มีขายนะครับ เรียบร้อยนะครับ เคล็ดลับนิดนึงนะครับ การทำ ไก่บดทอดนะครับ ใส่ถั่วลิสง 3 ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยงานะครับ งาขาวประมาณ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ งาดำ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ ประมาณ 1 ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะครับ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ มองเห็นไหมครับ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ สูตรนี้มีไข่ไก่ 1 ฟองนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนี้ชื่อไก่ทอดลูกเงาะนะครับ ส่วนผสมตามที่บอกไปเบื้องต้นเลยนะครับ จะกรอบ ด้วยวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นที่ออกมาเป็น ฝอยๆจะกรอบมากนะครับแล้วก็หอมกลิ่นงา งาขาวงาดำ แล้วก็ถั่วลิสงทอดนะครับสุกกำลังดีนะครับ ที่สำคัญหอมกลิ่นพริกไทย หอมมากนะครับ เมนูนี้ไม่จดลิขสิทธิ์นะครับใครสามารถเอาไปทำต่อก็ได้นะครับ น่ากินไหมครับ เหลืองกำลังดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ